สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะ วันนี้แอดมินนำสูตรออกใหม่มาอีกแล้วนะคะ ได้แก่สูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดเล่ม สามสิบสี่ นะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นสูตรไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สถิติค่อนข้างดี และคนติดตามกันเยอะมากนะคะ มีแบบ ลูกค้าเก่าๆตามกันเยอะมากค่ะ เล่มนี้เล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใช้ได้ครึ่งปี คืองวดตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงงวด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก็พิเศษก็คืองวด หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินเอามาแจกให้ดูฟรีๆกันไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดี สามารถตามสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดได้นะคะ ก็แอดมินขอสนับสนุนให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ซื้อหนังสือเล่มจริง เพื่อเป็นการช่วยอุดหนุนและให้กำลังใจเจ้าของหนังสือ ให้ทำหนังสือดีๆออกไป มาให้พวกเราได้ดูกันอีกนะคะ และนำเลขที่ได้จากหนังสือหวย ของร้าน Lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต ไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สถิติ สูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดจ้า อันนี้เป็นหน้าปกของเล่มใหม่นะคะ หน้าปกสีน้ำเงินของโหราศาสตร์ชุดเด็ดเล่ม สามสิบสี่ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วเรามาดูสถิติของงวดย้อนหลังกันเลยค่ะ งวดแรกคือ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็ให้เข้าเด่น สอง กับ เจ็ด นะคะ แล้วก็ให้หลักร้อยเนี่ยเด่น เจ็ด นะคะ หลักร้อยตรงนี้จะเข้าประจำนะคะ ถ้าสังเกตกันดีๆ ส่วนงวด หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ให้วิ่งเด่นวิ่ง ห้า นะคะ แล้วก็หลักร้อยก็เข้าอีกแล้วค่ะ เลข ห้า นะคะ สำหรับคนที่ตามหลักร้อยนะคะ ต่อไปของงวด สิบหก มิถุนายนนะคะ ให้เข้าเด่น หก กับ เจ็ด นะคะ แล้วก็อันนี้ให้สองตัวเข้า หก หนึ่ง แล้วก็ข้างล่าง เจ็ด หนึ่ง หวยออก หนึ่ง เจ็ด เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ต่อไปเป็นของงวด หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ก็ให้เข้าเด่นทั้งสองตัวเลยคือ เก้า กับ เจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นของงวด สิบหก พฤษภาคมนะคะ ให้เข้าเด่น เจ็ด กับ หนึ่ง นะคะ ดึงเด่นสุดคือ เจ็ด ค่ะ แล้วก็ข้างบน สอง ตัวเข้า เจ็ด เก้า นะคะ ตรงๆ สอง ตัวบนเลยจ้ะ ต่อไปเป็นของงวด สอง พฤษภาคมนะคะ อันนี้ให้เข้าเด่น แปด นะคะ แล้วก็หลักร้อยให้ดึง สอง เข้านะคะ แล้วก็ข้างล่างเข้า แปด หนึ่ง หวยออก หนึ่ง แปด นะคะ ต่อไปเป็นของงวด สิบหก เมษายนนะคะ ก็เด่นเข้า ห้า กับ หก นะคะ ของข้างล่าง และให้สองตัวคือ หก ห้า นะคะ แล้วก็หลักร้อยเนี่ยให้เข้า เจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นของงวด หนึ่ง เมษายนนะคะ ให้เข้าเด่น ศูนย์ กับ เจ็ด นะคะ ดึงเด่นสุดๆ เจ็ด แล้วก็เข้าสองตัว ศูนย์ เจ็ด ข้างบน ศูนย์ ห้า ข้างล่างตรงๆ และหลักร้อยเข้า สอง นะคะ งวดนี้ก็เข้าดีพอสมควรค่ะ ต่อไปเป็นของงวด สิบหก มีนาคมนะคะ ให้เข้าเด่น สี่ กับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ให้เด่นสุดๆคือ สี่ แล้วก็หลักร้อยเข้า สี่ นะคะ ต่อไปเป็นของงวด หนึ่ง มีนาคมนะคะ ให้เข้าเด่น เจ็ด กับ แปด นะคะ ข้างบนเข้า สามแปดแปดสาม นะคะ ข้างล่างให้ เจ็ดสาม ตรงๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นงวดแจกฟรี งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ คือให้เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ และเด่นสุดๆก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ ส่วน สาม ตัวชุดสรุปของเขาเนี่ยให้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สาม ส่วน สอง ตัวนะคะ สอง ตัวให้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง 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 สี่ สอง สาม สี่ ห้า สี่ สอง สี่ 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 สาม และที่แอดมินชอบก็คือหลักร้อยเด่นนะคะ มี ศูนย์ มี หก หนึ่ง สาม สี่ สอง ห้า อันนี้แอดมินมั่นใจว่าต้องถูกแน่นอนเลยค่ะ หลักร้อยตรงนี้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต หรือ เฟซบุ๊ค ขายหนังสือหวยและสูตรหวยนะคะ ตอนนี้ยังมีของนะคะ แต่ว่าของมาไม่เยอะจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโควิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ